สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรายการเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางทุกๆท่านนะเจ้า เจ้านี้เสียงตามสายจากทางเทศบาลมาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันพุธที่ 25 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ตรงกับแฮม 8 ค่ำเดือน 12 เหนือนะเจ้า เจ้านี้ก็ตรงกับวันพระวันศีลนะเจ้า ก็วันนี้ก็มีข่าวสารที่จะมาประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านได้รับทราบกันนะเจ้า ก็เริ่มกันที่ข่าวพยากรณ์อากาศกันก่อนนะเจ้า ช่วงนี้เราคงต้องมีการประชาสัมพันธ์เรื่องของลักษณะอากาศกัน นักนะเจ้าบ่อยสักน้อยหนึ่งนะเจ้าเพราะว่าเพื่อจะได้ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เตรียมการนะเจ้าเฝ้าระวังนะเจ้าป้องกันเรื่องของปัญหาอุทกภัยนะเจ้าน้ำท่วมน้ำหลากที่อาจจะเกิดขึ้นนะเจ้าเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ตก อย่างสม่ำเสมอนะเจ้าบางวันก็ตกเมื่อเช้าจนถึงเมื่อตอนบางวันก็ตกตอนค่ำจนถึงเมื่อเช้านะเจ้าแล้วก็ฝนที่ตกลงมาก็สะสมสะสมไปเรื่อยๆนะเจ้าทำให้ น้ำในแหล่งน้ำลำห้วยลำเหมืองต่างๆมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นนะเจ้า ก็แต่ว่ามีการเตือนของทางเชียงใหม่นะเจ้าเรื่องของน้ำปิงที่ไหลมาจากต้นแม่น้ำปิงก็คือที่อำเภอเจียงดาวนะเจ้าไหลลงมาเรื่อยๆเนาะทางเชียงใหม่เองแต่ว่าเปิ้นก็มีการประกาศหยุดเรียนบริเวณของโรงเรียนที่อยู่บริเวณใกล้กับ น้ำปิงนะเจ้าเรยีนาพระหฤทัยโรงเรียนปริ้นโรงเรียนมงฟอร์ตประถมอย่างเงี้ยนะเจ้าก็ได้มีการสั่งปิดไปแล้วก็ในเรื่องของ ทางจังหวัดลำพูนเฮาเองนะเจ้าก็ยังคง มีน้ำขังในบางพื้นที่นะเจ้าโดยเฉพาะริมฝั่งแม่น้ำกวงนะเจ้า วันนี้ก็เลยเอาข่าวพยากรณ์อากาศนะเจ้าประจำวัน ของการพยากรณ์อากาศ ใน ช่วงวันแมลงตะวานะเจ้าเวลา 18 นาฬิกาของวันอังคารที่24ถึงวันนี้นะเจ้าเป็นการพยากรณ์อากาศถึงวันนี้ตอนค่ำ เรื่องของร่องมรสุมนะเจ้ามีร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะเจ้าเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศไหหลำนะเจ้าประเทศจีน บริเวณเกาะไหหลำประเทศจีนนะเจ้าประกอบกับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะเจ้า กำลังปานกลางก็พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทย ในขณะที่มีแนวพัดสอบของลมตะวันตกนะเจ้า ลมตะวันตกเฉียงใต้นะเจ้าแล้วก็ลมตะวันออกบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ตอนล่าง ก็ทำให้ภาคเหนือนะเจ้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้นะเจ้ามีฝนเนาะ สำหรับ การพยากรณ์อากาศและก็การคาดหมายปริมาณน้ำฝนของภาคเหนือเฮานะเจ้ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะเจ้ามีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ลำปูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 22 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29 ถึง 31 องศาเซลเซียสนะเจ้า ก็ยังว่านะเจ้า ฝนยังมีหนักอยู่นะเจ้าร้อยละ 70 ก็ยังถือว่าหนักนะเจ้าดังนั้นพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำก็คงต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษตวยนะเจ้า ผ่านไปด้วยเรื่องของข่าวพยากรณ์อากาศนะเจ้ามาติดตามข่าวของทางเทศบาลตำบลบ้านกลางกันพ่องนะเจ้า เมื่อตะวาช่วงเจ้านะเจ้า ทาง ผู้บริหารของทางเทศบาลโดยท่านนายกสอนอินแก้วนะเจ้า ได้เข้า รับนะเจ้าเกียรติบัตร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการพัฒนาศักยภาพ เมืองน่าอยู่อัจฉริยะที่มีความโดดเด่นประจำปีพ.ศ. 2567 จากนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะเจ้าที่ศาลากลางจังหวัด การมอบในครั้งนี้นะเจ้าก็สืบเนื่องมาจาก ตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเปิ้นได้ประกาศผลการคัดเลือกนะเจ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการพัฒนาศักยภาพเมืองน่าอยู่อัจฉริยะที่มีความโดดเด่น ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 นะเจ้าโดยทางท้องถิ่น โดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดลำพูนเปิ้นก็ได้ส่งรายชื่อของ3อปท.นะเจ้าได้ให้ทางกรมส่งเสริมเปิ้นได้พิจารณาก็ผลก็ปรากฏว่ามี ท้องถิ่นนะเจ้าอปท.ท้องถิ่นของจังหวัดลำพูนที่ได้รับการคัดเลือกมีอยู่2แห่งก็คือเทศบาลตำบลบ้านกลางและเทศบาลตำบลอุโมงค์นะเจ้า สำหรับในส่วนของบ้านกลางเฮาที่ได้รับการคัดเลือกก็เป็นโครงการ พัฒนาเมืองรอบทิศภายใต้แนวคิดบ้านกลางเมืองอัจฉริยะหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือบ้านกลาง Smart City นะเจ้าเป็นการนำเอานวัตกรรมดิจิทัลมาใช้ซึ่งก็ครอบคลุมมิติการพัฒนา ที่ยั่งยืน SDG นะเจ้าทั้ง5มิติจำนวน22แพลตฟอร์มนะเจ้าภายใต้การดำเนินงานของศูนย์ดิจิทัล One Stop Service นะเจ้าช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการข้อมูลของภาครัฐการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆการรับข้อมูลข่าวสารได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะเจ้าผ่านการให้บริการ3ส่วนก็คือแอปพลิเคชันบนมือถือผ่านศูนย์ดิจิทัลบริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียวแล้วก็ผ่านบริการจุดบริการ e-Node นะเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นแฮมรางวัลหนึ่งที่ทางเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮาได้รับมานะเจ้า แล้วก็ เมื่อตะวาเองนะเจ้าทางโรงเรียนบ้านกลางนะเจ้าโรงเรียนเทศบาล1บ้านกลางของเฮาก็ได้เข้ารับ รางวัลนะเจ้าจากท่านผู้ว่า จากการแข่งขัน กล่าวสุนทรพจน์นะเจ้าซึ่งนักเรียนโรงเรียนเทศบาล1บ้านกลางของเฮาได้ไปเข้าร่วมการแข่งขัน ระดับประเทศนะเจ้าการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทยในหัวข้อภาษาไทยในยุคดิจิทัลนะเจ้าเป็นการทักษะแข่งขันทักษะทางวิชาการและก็การจัดการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้น ภายในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศนะเจ้า ก็โรงเรียนเทศบาล1บ้านกลางของเฮา โดยเด็กชายไรวินนท์นะเจ้าไรวินสุมาภัยนะเจ้าเด็กชายไรวินชาววัฒนานนท์นะเจ้านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทยนะเจ้าอันนี้ก็ถือว่า เป็นแหมผลงานหนึ่งนะเจ้าเรื่องของการส่งเสริมทางด้านทักษะทางวิชาการให้ละอ่อนเฮานะเจ้าก็เป็นการรับ เกียรติบัตรนะเจ้ารับเกียรติบัตรจากทางจังหวัดลำพูนนะเจ้า โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนั่นเองนะเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นแหมผลงานหนึ่งนะเจ้าของทางโรงเรียนเทศบาล1บ้านกลางนะเจ้าก็เอามาประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะเจ้าสำหรับผลงานของทางโรงเรียนและก็ทางเทศบาลนะเจ้า กิจกรรมอื่นๆมีอย่างพ่องนะเจ้าในช่วงสัปดาห์นี้ ทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมในวันพุธจะออกตรวจสถานประกอบกิจการนะเจ้าเพื่อ รับรองป้ายมาตรฐานอาหารสะอาดรสชาติอร่อย Clean Food Good Taste แหม2โรงงานนะเจ้าในสถานประกอบการโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมก็คือบริษัทฮานาไมโครอิเล็กทรอนิกส์จำกัดและบริษัท KEC ประเทศไทยจำกัดนะเจ้าหลังจากตรวจแล้วเราก็จะมอบป้ายนะเจ้าป้ายมาตรฐานอาหารสะอาดรสชาติอร่อยคือกับ สถานประกอบการที่ได้มีการตรวจประเมินไปนะเจ้า แล้วก็ในวันที่26นะเจ้าวันที่26เรามีกิจกรรมปลูกต้นไม้ตามโครงการ72ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบนะเจ้า วันที่26เวลา 8:30 น.นะเจ้าจะจัดกิจกรรมกันนะเจ้าปลูกต้นไม้กันที่บริเวณ พื้นที่สาธารณประโยชน์ของ บ้านหมู่5บ้านสีชุมนะเจ้าบริเวณข้างๆกับชาปนสถานหรือว่าป่าจ้าของต่างบ้านสีชุม เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องจิตอาสาทุกๆท่านนะเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ด้วยกันนะเจ้าเพื่อสร้างความเขียวขจีสร้างความร่มรื่น ทำให้เกิดเรื่องของ ก๊าซออกซิเจนนักยิ่งขึ้นนะเจ้าลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะเจ้าแล้วก็ เป็นการที่จะ ใจพื้นที่สีเขียวนะเจ้าทำให้เกิดพื้นที่สีเขียวในชุมชนของเรานักยิ่งขึ้นนะเจ้า แต่งกายด้วยชุดจิตอาสานะเจ้าชุดจิตอาสาให้พร้อมแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะเจ้าก็กิจกรรมเฮาจัดที่บ้านสีชุมบริเวณพื้นที่สาธารณประโยชน์นะเจ้าข้างฌาปนสถานของบ้านสีชุมนะเจ้า มีข่าวทำบุญข่าวงานบุญ ของทาง เทศบาลนะเจ้าร่วมกับทาง สภาวัฒนธรรมนะเจ้าจะได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลนะเจ้าแด่พระนางจามเทวีเนื่องในวันคล้ายวันประสูตินะเจ้าวันที่27กันยายนจะเริ่มกิจกรรมกันเวลา 8:30 นนะเจ้าที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์19รูปนะเจ้าแล้วก็ ถวายเครื่องสักการะตวยนะเจ้าก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกๆท่านได้ร่วมในกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลของ พระนางจามเทวีนะเจ้า กษัตริย์ของเมือง หริภุญชัยหรือว่าเมืองละปูนของเฮานะเจ้าในวันที่27เวลา 8:30 นที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีภายในศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีนะเจ้า แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ เรื่องของงานบุญตานก๋วยสลากนะเจ้า ใน วัดวาอารามในเขตของตำบลบ้านกลางเราจะมีงานสลากพัดอยู่2วัดนะเจ้าวัดศรีคำหมู่2นะเจ้าวันที่29กันยายน วัดศรีจุมหมู่5นะเจ้าวันที่6ตุลาคม และวันที่6ตุลาคมเองทาง โรงเรียนโสภณวิทยาวัดบ้านแจ๋มก็จะได้มีการทำบุญตานก๋วยสลากนะเจ้าบำรุงการศึกษาตวยนะเจ้ากิจกรรมของทางโรงเรียนโสภณวิทยาตานก๋วยสลากก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่6ตุลาคมนี้เช่นกันนะเจ้าก็พี่น้องสะดวกที่ไหนจะร่วมทำบุญ ตานก๋วยสลากคือกับญาติพี่น้องที่ล่วงลับนะเจ้าก็สามารถไปร่วมทำบุญกันได้นะเจ้าก็ถือว่าเป็นการรักษาฮีตฮอยรักษาประเพณีวัฒนธรรมของคนเมืองล้านนาเฮาฮื้อ ละอ่อนลูกหลานมาเดียวนะเจ้าคือเขาได้ฮู้ได้รับทราบกันนะเจ้าแล้วก็จะได้ช่วยกันสืบสานประเพณีอย่างอี้คือสืบต่อๆกันไปนะเจ้า วันนี้เวลาของการส่งกระจายเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางหมดเวลาลงแล้วนะเจ้ามาปะกันได้ใหม่ในวันพุธหลังเคารพธงชาติ 8 โมงเช้าวันนี้ข้าเจ้าพิมพ์ผกาต้นแก้วทำหน้าที่ผู้ประกาศต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะเจ้าปะกันได้ใหม่ในวันพุธวันนี้ลาไปละเจ้าสวัสดีเจ้า